ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้นะคะ ที่พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานชีวิตใหม่ให้กับเรานะคะ วันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่ากระตุ้นวิญญาณของเรา ในพระวจนะคำของพระเจ้าในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสี่ข้อที่ สิบสี่ถึงสิบห้า กล่าวว่า เพราะถ้าข้าพเจ้าอธิษฐานเป็นภาษาแปลกๆวิญญาณของข้าพเจ้าอธิษฐานก็จริงแต่ข้าพเจ้าเองก็ไม่เข้าใจ ถ้าเช่นนั้นข้าพเจ้าควรจะทำประการใดข้าพเจ้าจะอธิษฐานด้วยวิญญาณและจะอธิษฐานด้วยความเข้าใจด้วย เปาโลแสดงให้เราเห็นว่าการอธิษฐานด้วยความเข้าใจก็คือการอธิษฐานที่เราสามารถที่จะ ทะลุทะลวงในเรื่องมิติฝ่ายวิญญาณ ข้าพเจ้าอธิษฐานด้วยวิญญาณ ข้าพเจ้าอธิษฐานด้วยความเข้าใจ มันหมายความว่าข้าพเจ้ากำลังอธิษฐานด้วยวิญญาณ ก่อนที่เราจะอธิษฐานเป็นภาษาความคิดภาษาของเรา พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ต้องการให้ชีวิตของเรานั้นสื่อสารกับพระองค์ด้วยวิญญาณของเราก่อน ไม่ใช่ภาษาความคิด ซึ่งภาษาความคิดของเราก็เป็นการอธิษฐานด้วยสติปัญญาของมนุษย์ แต่การอธิษฐานด้วยฝ่ายวิญญาณการพูดภาษาแปลกๆเรากำลังให้วิญญาณของเราสื่อสารและพระวิญญาณเป็นผู้ที่จะอธิษฐานในวิญญาณหรือเชื่อมต่อในวิญญาณของเรา เราก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจถ้าพระวิญญาณไม่ได้เปิดเผย ถ้าเราอธิษฐานด้วยภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจวิญญาณของเรากำลังอธิษฐานอยู่ ก็คือการพูดภาษาแปลกๆ การอธิษฐานด้วยภาษาแปลกๆนั้นเป็นการอธิษฐานของวิญญาณที่ถูกสร้างใหม่ วิญญาณของเราที่กลับมาหาพระเจ้า วิญญาณของเราที่บังเกิดใหม่ ทำให้เราสื่อสารกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์สื่อสารกับเรา เรากำลังเชื่อมต่อกับโลกฝ่ายวิญญาณ พระเจ้าเป็นพระวิญญาณ เราจะติดต่อกับพระองค์ด้วยวิญญาณของเรา เพราะฉะนั้นมนุษย์ทุกคนที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้าจึงติดต่อกับพระเจ้าไม่รู้เรื่อง ไม่เข้าใจ เป็นมนุษย์ที่ถูกตัดขาดจากพระเจ้า แม้ว่าเราจะมีชีวิตแต่วิญญาณเราไม่ได้สื่อสารกับพระเจ้า เขาจึงพูดกันแบบภาษาคริสเตียนบอกว่าเราตายฝ่ายวิญญาณ เราเคลื่อนไหวได้ก็จริงแต่ความสัมพันธ์เรากับพระเจ้ามันตายไปนานแล้ว เพราะฉะนั้นการที่เรากลับมาหาพระเจ้า การที่เราบังเกิดใหม่ การที่เราเกิดใหม่ เรามีภาษาใหม่ เราสามารถที่จะมีชีวิตที่เชื่อมต่อกับพระเจ้า ไม่ได้ตายฝ่ายวิญญาณ เพราะฉะนั้นการที่เราติดต่อสื่อสารกับพระเจ้าได้นั้น มันเกี่ยวข้องกับภาษาฝ่ายวิญญาณด้วย มันเกี่ยวข้องกับการบังเกิดใหม่ มันเกี่ยวข้องกับชีวิตใหม่ มันเกี่ยวข้องกับวิญญาณใหม่ของเราที่เชื่อมต่อกับพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ตลอดเวลา ในหนังสือหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสี่ข้อสองบอกว่าเพราะว่าผู้หนึ่งผู้ใดที่พูดภาษาแปลกๆได้ ไม่ได้พูดกับมนุษย์แต่ทูลต่อพระเจ้าเพราะว่าไม่มีมนุษย์คนใดเข้าใจได้แต่เขาพูดเป็นความล้ำลึกฝ่ายวิญญาณและพูดถึงสิ่งที่ซ่อนนะคะ เมื่อเราพูดภาษาแปลกๆเรากำลังพูดสิ่งที่ซ่อนเอาไว้เมื่อเราพูดภาษาฝ่ายวิญญาณมันจะมีการเปิดเผยมีการสำแดงทั้งมีการสำแดงทั้งมีการเขาเรียกว่าดีท็อกซ์สิ่งที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าหรือสิ่งที่ไม่ดีหรือสิ่งที่ว่ามันเป็นอะไรที่เป็นขยะที่อยู่ในชีวิตของเราปัญหาของเราความบาปของเราหรือว่าวิญญาณที่ไม่สะอาดหรือสิ่งที่สกปรกที่มันอยู่ในวิญญาณอยู่ในชีวิตของเรามานานแรมปีแต่เมื่อเราได้ใช้เวลากับพระวิญญาณอธิษฐานในภาษาแปลกๆพูดในภาษาฝ่ายวิญญาณมันมีพลังทำให้ผลักดันสิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิตของเราออกจากบรรยากาศของเราออกจากคริสตจักรออกจากชุมชนของเราด้วยเพราะฉะนั้นภาษาแปลกๆเนี่ยมีพลังมหาศาลไม่เพียงแต่เราเจริญขึ้นมันเป็นภาษาที่เราพูดกับพระเจ้า และพระเจ้านำการเปิดเผยสำแดงนำการทะลุทะลวงพูดคำนี้จะเข้าใจดีกว่า มันมีการดีท็อกฝ่ายวิญญาณในย่านอากาศในเมืองในชุมชนในคริสตจักรในชีวิตของเราในครอบครัวสิ่งที่มีอะไรก็แล้วแต่ที่มันแอบแฝงอยู่ที่มันซ่อนมันไม่ได้ถูกเปิดเผยเมื่อเราพูดภาษาแปลกๆเราจะเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นจะถูกกำจัดออกไปดีท็อกออกไปพระเจ้าจะกระทำกิจในแถบนั้นในบริเวณนั้นในสิ่งที่เราไม่ทะลุทะลวงมันจะมีการทะลุทะลวงเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดภาษาแปลกๆมากๆมันจะมีเหตุการณ์ที่ดีท็อกไฟวิญญาณก็คือสิ่งที่ไม่ดีก็จะปรากฏขึ้นด้วยพูดต่อไปเพื่อเราจะสะอาดสะอ้านเพื่อความบาปที่หมักหมมที่อยู่ในชีวิตของคนคนนั้นมันจะออกไปมันจะมีการเปลี่ยนแปลงมันจะเป็นการชำระทำความสะอาดฝ่ายวิญญาณแล้วก็จะมีสิ่งที่ดียอดเยี่ยมเข้ามาถ้าเราไม่ได้มีโอกาสที่จะพูดภาษาฝ่ายวิญญาณหรือเราไม่ได้เชื่อมต่อกับพระวิญญาณบริสุทธิ์และพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะไม่ได้เปิดเผยหรือไม่ได้ดีท็อกฝ่ายวิญญาณให้กับเราสิ่งเหล่านั้นมันก็ยังจะแอบอยู่ซ่อนอยู่และทำให้คนนั้นไม่รับการปลดปล่อยไม่เติบโตไม่เข้มแข็งฝ่ายวิญญาณจิตวิญญาณของเราจะเติบโตได้อย่างไรเพราะฉะนั้นการพูดภาษาแปลกๆอันดับแรกก็คือจิตวิญญาณของเราเจริญขึ้นคนนั้นจะเจริญขึ้นคนนั้นจะมีพลังในการดำเนินชีวิตที่มีฤทธิเดชที่มีพลังที่มีชัยชนะต่อบาปต่อมารต่อสิ่งสารพัดต่างๆทำให้เขามีความเข้าใจในโลกฝ่ายวิญญาณเพราะว่าพระวิญญาณเป็นผู้สอนเป็นผู้เป็นผู้เปิดเผยให้ความเข้าใจในมิติฝ่ายวิญญาณมันเกี่ยวข้องกับการสำแดงของพระวิญญาณบริสุทธิ์สิ่งที่ซ่อนจะไม่ซ่อนอีกต่อไปสิ่งที่มีอะไรที่มันแอบแฝงอยู่ มันจะได้รับการปลดปล่อยรับการชำระ สรรเสริญพระเจ้าเพราะฉะนั้นการที่เราพูดภาษาฝ่ายวิญญาณมันดีกว่าไหมเพราะเราไม่ได้พูดกับมนุษย์แต่วิญญาณของเรากำลังอธิษฐานและวิญญาณของเรากำลังเชื่อมต่อกับองค์พระผู้เป็นเจ้าวิญญาณของเรากำลังอธิษฐานแต่ถ้าเราอธิษฐานเป็นภาษาคำพูดของเราสติปัญญาของเรากำลังอธิษฐานพระวิญญาณเป็นผู้อธิษฐานช่วยเราพระวิญญาณเป็นผู้นำเราในเรื่องการทะลุทะลวงในมิติฝ่ายวิญญาณ มันจะทำให้เราเห็นสิ่งที่ซ่อนสิ่งที่พระเจ้าจะเปิดเผยสิ่งที่พระเจ้าจะให้เราได้เข้าใจและทะลุทะลวงเราจะเห็นเราจะมีบรรยากาศแบบนั้นบางครั้งเราก็คิดว่าโอเคแต่เมื่อเราพูดภาษาฝ่ายวิญญาณเราก็จะเห็นว่าโอ้จริงๆแล้วที่ผ่านมาเราไม่โอเค แต่เมื่อเราพูดภาษาแปลกๆเราจะเห็นว่าแม้แต่ผีที่ซ่อนอยู่ในคนแม้แต่วิญญาณชั่วที่มันแอบแฝงในแถบนั้นมันก็ยังซ่อนตัวได้อยู่แต่เมื่อเราพูดภาษาฝ่ายวิญญาณมันเป็นการดีท็อกฝ่ายวิญญาณมันเป็นการเคลื่อนในมิติฝ่ายวิญญาณมันเป็นการเชื่อมต่อจากสวรรค์นะคะเชื่อมต่อกับองค์พระผู้เป็นเจ้าดึงการทรงสถิตของพระวิญญาณดึงการทรงสถิตของพระเจ้าเข้ามาปกคลุมเข้ามาในชีวิตเข้ามาในบ้านเข้ามาในครอบครัวเข้ามาในธุรกิจการงานของท่านเข้ามาในเมืองของท่านเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเราจะเห็นพระเจ้าได้ทรงเคลื่อนอย่างไม่ธรรมดานี่คือความจริงที่เป็นความลับแล้วก็เป็นความจริงต่างๆที่ถูกเปิดเผยออกมาเมื่อคริสตจักรหรือผู้เชื่อให้ความสำคัญในการเคลื่อนไปในมิติฝ่ายวิญญาณโดยการพูดภาษาฝ่ายวิญญาณโดยการที่เราอธิษฐานในพระวิญญาณเพราะว่าเราไม่ได้พูดกับมนุษย์เรากำลังพูดกับพระเจ้า และพระเจ้าจะทรงเปิดเผยสำแดงและเคลื่อนไหวในสถานการณ์นั้นๆในการที่เราเคลื่อนไปกับพระเจ้าดีกว่าไหมที่เราจะเคลื่อนไปด้วยภาษาฝ่ายวิญญาณโดยการพูดภาษาแปลกๆเรากำลังให้พระวิญญาณของพระเจ้ามาปกคุมให้พระวิญญาณของพระเจ้าเข้ามาครอบครองควบคุมในบรรยากาศนั้นๆเพราะฉะนั้นก็อย่าตกใจเมื่อเราพูดภาษาฝ่ายวิญญาณอาจจะพบสิ่งที่ไม่ดีด้วย เมื่อเราเคลื่อนมารก็เคลื่อนแต่เราอย่าหยุดเราก็ต้องเคลื่อนต่อไปแล้วพระเจ้าจะเปิดเผยหลายสิ่งหลายอย่างสิ่งที่ไม่ดีที่มันหมักหมมเอาไว้สิ่งที่มารซาตานแอบแฝงหรือซ่อนตัวอยู่พรางตัวอยู่มันก็ยังจะเล่นงานเราต่อไปแต่เมื่อเราเชื่อมต่อกับพระวิญญาณเราจะมีเสรีภาพในพระวิญญาณเราจะไม่ถูกผูกมัดเราจะไม่เป็นเหยื่อไม่เป็นทาสเราจะทะลุทะลวงนี่คือการที่เรากระตุ้นในฝ่ายวิญญาณเพื่อเกิดการทะลุทะลวงเพื่อเราจะดีท็อกฝ่ายวิญญาณเพื่อพระเจ้าจะเปิดเผยสำแดงถ้าผีออกจากบ้านถ้าปัญหาของเราถูกกำจัดบ้านที่กวาดสะอาดไม่มีผีไม่มีวิญญาณชั่วที่แอบแฝงและซ่อนตัวเพื่อที่จะแทรกแซงและทำให้เราถูกขัดขวางถูกกดขี่ข่มเหง ถูกเอารัดเอาเปรียบเมื่อเราพูดภาษาฝ่ายวิญญาณเคลื่อนไปกับพระวิญญาณบริสุทธิ์เรากำลังดีท็อกฝ่ายวิญญาณ มันจะมีการชำระมันจะมีการปลดปล่อยมันจะมีการก้าวหน้าด้วยและมันจะมีการต่อสู้เยอะด้วยแต่ก็อย่ากลัวเพราะว่าพระวิญญาณของพระเจ้าจะเป็นผู้ช่วยเหลือเราเราจะเข้มแข็งเราจะกล้าหาญเราจะรับกันปลดปล่อยเราจะมีพลังเราเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์เป็นผู้เสริมกำลังดูเหมือนเราจะเหนื่อยแต่เราก็มีกำลังดูเหมือนเราจะแพ้แต่เราก็ชนะดูเหมือนว่าเราจะหมดสภาพแต่ก็ไม่หมดพลังที่มาจากพระวิญญาณเป็นพลังที่มีชัยชนะเหนือความตายมีชัยชนะเหนือความมืดมีชัยชนะเหนือโรคภัยไข้เจ็บมีชัยชนะเหนือความล้มเหลวมีชัยชนะเหนือทุกๆพลังที่พระเจ้าได้ทรงให้เรามีกำลังแล้วก็มีชัยชนะสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าพระเยซูตรัสว่าผู้เชื่อในเราตามที่พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้แล้วว่าแม่น้ำที่มีน้ำดำรงชีวิตไหลออกมาภายในผู้นั้นในยอห์นบทที่เจ็ดข้อที่สามสิบแปดดังนั้นเมื่อความคิดและถ้อยคำต่างๆเหล่านั้นเต็มล้นอยู่ในวิญญาณของเราเราก็จะได้รับความจริงที่เป็นความรักจากพระเจ้า เมื่อเราพูดภาษาฝ่ายวิญญาณสิ่งที่เราจะได้ก็คือสิ่งที่พระเจ้าจะให้สิ่งที่เป็นความจริงและมีอิสระเสรีภาพอย่างแท้จริง เมื่อเราพูดภาษาฝ่ายวิญญาณมนุษย์ฝ่ายโลกอาจจะหัวเราะเยาะเราเพราะว่าพวกเขาไม่มีวันเข้าใจอะไรกำลังเกิดขึ้นในตัวตนของเราและพวกเขาเองกำลังคิดว่าเราทำสิ่งที่ไร้สาระแต่ขอบพระคุณพระเจ้าพระคัมภีร์กล่าวว่าพระเจ้าได้ทรงเลือกสิ่งที่โลกถือว่าโง่เขลาเพื่อจะทำให้คนมีปัญญาอับอายในหนึ่งโครินธ์บทที่หนึ่งข้อยี่สิบเจ็ดเมื่อเราพูดภาษาฝ่ายวิญญาณเราจะมีผลลัพธ์ที่ทำให้โลกประหลาดใจสับสนงงงวยพวกเขาจะไม่สามารถยังรู้ได้ว่าเราประสบความสำเร็จได้อย่างไร เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเรื่องนี้ว่าการที่เราพูดภาษาแปลกๆไม่ใช่เรื่องไร้ค่าไม่ใช่เรื่องธรรมดาไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์เข้าใจได้ไม่ใช่สิ่งที่เราเข้าใจได้แต่เป็นสิ่งที่พระวิญญาณกำลังเคลื่อนในมิติฝ่ายวิญญาณผ่านชีวิตผ่านปากผ่านวิญญาณของเราเพราะฉะนั้นจงใช้เวลาอย่างมีคุณภาพเพื่อเราจะพูดภาษาแปลกๆฤทธิเดชในการพูดภาษาแปลกๆนั้นเกินกว่าที่จะพรรณนาได้มันได้เปิดเผยและปลดปล่อยฤทธิเดชที่อยู่ภายในคริสเตียนหรือลูกของพระเจ้าและก่อให้เกิดการอัศจรรย์ต่างๆขึ้นการใช้เวลาอย่างมีคุณภาพเพื่อพูดภาษาแปลกๆนั้นช่วยแก้ปัญหาที่ค้างคามานานในชีวิตของเราด้วยถ้าเราต้องการเราจะเห็นพระสิริของพระเจ้าอย่างแท้จริงถ้าเราต้องการที่จะเลื่อนขั้น ก่อนที่จะเลื่อนขั้นก็จะต้องสะสางต้องดีท็อกต้องเอาสิ่งที่ไม่ดีออกเอาขยะฝ่ายวิญญาณออก มันจะมีสิ่งที่ไม่ดีปรากฏขึ้นด้วยเพราะว่าเรากำลังทำความสะอาดฝ่ายวิญญาณเรากำลังทะลุทะลวงโดยภาษาฝ่ายวิญญาณเราก็จะสะอาดเราก็จะเจริญขึ้นนะคะแล้วพระพรใหม่ๆจะเข้ามา ถ้าเราต้องการพระพรในชีวิตของเราที่ยิ่งใหญ่กว่าที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ก็จงพูดภาษาแปลกๆให้มากกว่าที่เราเคยทำ จำไว้ว่าในเสคาริยาบทที่สี่ข้อที่หกมิใช่ด้วยกำลังมิใช่ด้วยฤทธานุภาพแต่โดยวิญญาณของเราพระยาเวจอมทัพตรัสดังนี้แหละเราเป็นผู้บังเกิดใหม่และเต็มด้วยวิญญาณใหม่หรือยังไม่ใช่บังเกิดใหม่แต่เรามีวิญญาณของโลกแต่วันนี้ก็ขอหนุนใจนะคะว่าการที่เราจะมีชีวิตที่เต็มด้วยวิญญาณของพระเจ้านะก็คือการที่เราสื่อสารกับพระเจ้าการที่เราอธิษฐานด้วยภาษาใหม่ด้วยวิญญาณใหม่ด้วยชีวิตที่นะคะเชื่อมต่อกับพระวิญญาณบริสุทธิ์และพระองค์จะทรงสำแดงพระองค์และพระองค์จะทรงให้ชีวิตของเรา ทำการอัศจรรย์ได้ปลดปล่อยฤทธิ์อำนาจที่มีอยู่ภายในวิญญาณของเราอย่างไม่ธรรมดาอย่างมีคุณภาพอย่างมีประสิทธิภาพ อย่างที่มนุษย์หลายคนก็เข้าใจไม่ถึงเข้าใจไม่ได้เพราะฉะนั้นการปลดปล่อยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ภายในเราเป็นเรื่องที่สำคัญเราสามารถเรียนรู้โดยการที่เราอธิษฐานในภาษาฝ่ายวิญญาณเราจะเห็นการเปิดเผยเราจะเห็นการอัศจรรย์เราจะเห็นฤทธิ์อำนาจฤทธิ์เดชของพระเจ้าในมิติฝ่ายวิญญาณการพูดภาษาแปลกๆก็คือการที่เราอธิษฐานโดยฝ่ายวิญญาณมันจะมีความแตกต่างระหว่างการอธิษฐานด้วยภาษาเข้าใจและด้วยภาษาแปลกๆการเสริมสร้างความเชื่อของเราโดยการพูดภาษาแปลกๆก็จะทำให้เราเจริญขึ้น การสร้างความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับพระวิญญาณก็ไม่ธรรมดาเราจะเห็นชีวิตที่เคลื่อนไปกับพระสิริของพระเจ้าแม้ว่าเราจะเผชิญภัยเผชิญปัญหาเผชิญความทุกข์ยากลำบากมันก็หมายความว่าเรากำลังดีท็อกไฟวิญญาณเราจะสะอาดแน่นอนชีวิตของเราครอบครัวของเราที่มีปัญหาค้างคาหมักหมมมันจะสะอาดมันจะทะลุทะลวงมันจะรับการปลดปล่อยรับการเปลี่ยนแปลง ให้เราเรียนรู้ในเรื่องการที่เราจะได้รับประโยชน์จากการที่เราพูดภาษาฝ่ายวิญญาณเราจะเจริญขึ้นนี่ไง ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระเจ้าอวยพรชีวิตของเราที่จะเคลื่อนไปในมิติฝ่ายวิญญาณแม้เราไม่ได้เข้าใจทุกอย่างแต่พระวิญญาณจะทรงเป็นผู้เปิดเผยสำแดงให้ความเข้าใจในการที่เราจะเคลื่อนไปกับโลกฝ่ายวิญญาณโดยการที่เราสัมพันธ์กับพระวิญญาณและอธิษฐานโดยภาษาฝ่ายวิญญาณเราจะเห็นการอัศจรรย์เราจะเห็นมิติใหม่เราจะเห็นการสร้างโลกใหม่ในชีวิตตัวตนของเราสิ่งที่ไม่ดีมันจะออกไป สิ่งที่สกปรกมันจะไม่อยู่กับเราอีกต่อไป สิ่งที่เป็นความสกปรกโสโครกหรือว่าวิญญาณโสโครกวิญญาณชั่วมันจะออกไปจากชีวิตของเรา เราจะมีชีวิตใหม่ เหมือนที่พระเยซูบอกว่าเราโอมีชีวิตที่พระเจ้าทรงเลือกให้เป็นคนบริสุทธิ์ พระเจ้าเลือกเรามาให้เป็นคนบริสุทธิ์ไม่ใช่คนสกปรก เพราะฉะนั้นเมื่อเราเชื่อมต่อกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ สิ่งโสโครก สิ่งสกปรก ปัญหาที่ค้างคา ที่ขัดขวาง ความเจริญรุ่งเรืองที่ขัดขวาง ชีวิตของเราทำให้เราไม่สามารถที่จะเจริญได้ วันนี้เมื่อเราตัดสินใจใช้เวลากับพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วก็เห็นคุณค่ากับพระวิญญาณของพระเจ้าเราจะมีประสิทธิภาพประสิทธิผลจะเกิดการทะลุทะลวง จะเกิด การอัศจรรย์ จะเกิดเรื่องที่เหนือธรรมชาติ เมื่อเราไปกับพระวิญญาณ เมื่อเราโอปงจะขาสื่อสารกับพระวิญญาณ เราจะเจริญแน่นอน เราจะก้าวหน้าแน่นอน เราจะรับการปลดปล่อยแน่นอน เราจะรับการเยียวยารักษาแน่นอน บ้านของเราชีวิตของเราจะกวาดสะอาด เมื่อพระวิญญาณของพระเจ้าทรงทะลุทะลวง นี่คือการดีท็อกไฟวิญญาณ นี่คือการกระตุ้นไฟวิญญาณเพื่อเกิดการชำระ เพื่อเกิดการเจริญรุ่งเรือง เพื่อเกิดการทะลุทะลวงอย่างไม่ธรรมดา ลูกขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระเจ้า เรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระราชนามพระเยซูคริสต์ เอเมน พระเจ้าอวยพรค่ะ
เจ้าอวยพร
เจ้าอวยพรนะคะ
เจ้าชาลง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 ค่ะ
พร พระเจ้าอวยพร